เป้าละเลงเป้าละเลงเป้าละอันนั่นนั่นไงนั่นไงคิดเห็นยังไงกับการรวมเซิร์ฟเขาบอกได้หมดถ้าสดชื่นผมไม่คิดอะไรเลยนะฮะคุณอาจมีร้อยเหตุผลที่จะรวมเซิร์ฟ แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะรวมเซิร์ฟหรือไม่รวมเซิร์ฟวันนี้นะครับเราจะไปคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในเกมในเรื่องของการรวมเซิร์ฟที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตแรงตอนนี้จะมูจะจ่าหรือมีความคิดเห็นเดี๋ยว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 เฮ้ <laughs> ลิ้นพันเลยนะฮะจะมีความคิดเห็นไปในทิศทางไหนบ้างเราไปชมกันเลยครับสวัสดีครับตอนนี้ผมเอ็มจากช่อง StopsGame ช่องเล็กเต็งอื่นใหญ่ วันนี้นะครับผมได้โอกาสอันดีนะฮะด้วยการเชิญตัวผมเอง มาเป็นพิธีกรเกิดการรวมเซิร์ฟว่าเขาคิดยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้ถามว่าวนทำไมก่อนนะฮะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเราเดินเจอคนหนึ่งแล้วนะครับน่าจะเป็นนักเดินตลาดชั้นยงขออนุญาตสัมภาษณ์ด้วยนะฮะอ่าไม่อนุญาตก็ขอสัมภาษณ์ หวัดดีงับอ่า สลามนั่นชอบครับคุณอ่ะคนละอย่าง จำเราได้ไหม <laughs> รวมเซิร์ฟคิดว่ายังไงบ้างเขากลัวเขากลัวเขากลัว
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เอียดเสียงดังไปเฉยๆครับโอเคขอบคุณมากนะฮะได้หมดถ้าสดชื่นโอ้สุดยอดเลยฮะไม่รู้แหละเดินหาเขาบอกดีอย่างเสียอย่างนะได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง กรุณาเสียอย่างหนึ่งคือหยุดร้องก่อนฮะ <laughs> อ่ะขอขออภัยนะขอถามสักอ้าวเฮ้ยคนไปไหนหมดวะ คนไปไหนหมดอ่าดูพี่คนนี้นะฮะนั่งคนเดียวไอ้ยะไปที่อื่นไปขอปิดไปเลยเนาะอันนี้อย่ายอมแพ้ เอ๊ะเราถามคนแถวนี้ได้ไหมนะ <laughs> เขาจะอยู่ไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถามผู้เล่นดีกว่านะครับผู้เล่นหลักอาจจะเป็นแบบอื่นนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอีกคนนึงนะฮะมอล็อกสองคนมาถามหน่อยงับเห็น ยังไงบ้างไม่รู้นะแล้วแต่เขาจะตอบไม่ตอบนะครับเป็นสิทธิ์ของเขานะอ่ะไม่ตอบก็เดี๋ยวเราไปคุยกับคนอื่นอันนี้อันนี้คือถามคนที่อยู่ในมอล็อกเดินตลาดก่อนเดี๋ยวเราถามหาสักคนหนึ่งครับที่เขาเป็นสายเดินตลาดนะนี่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 อ่ะเอ่อขอสอบถามหน่อยยังไงบ้างแจ่มเกวียนนะฮะตอนนี้เราจะถามไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยมอล็อกต้องสองคนสามคนนะครับเป็นเมืองหลักทุกคนมีสิทธิ์คิดเห็นเฉยๆครับโอเคขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับไปเพราะฉะนั้นเราวิ่งไปเลยนะครับมันก็อ้าวติดเอื้อ ไม่เป็นไรเราโดดได้นะฮะเราสายโดดชวบชวบชวบ
อยากเป็นสไปเดอร์
โอเคมาเพื่อนๆท่านนี้นะครับยังไงบ้างการรวมเนิร์ฟเขากำลังดูตลาดอยู่นะมายุ่งกับฉันทำไม แต่ใครเดินตลาดผ่านตลอดบ้างเออ ขอสอบถามหน่อยอ่าคิดเห็นยังไงบ้างเราเป็นสายสืบนะฮะราชการลับอ่ะยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่นะฮะเจ้าคนนี้หมวกเออเอฟโฟเอฟโฟ เออเอฟโฟเอฟโฟอยู่ไหนวะเอ่อเพื่อนๆท่านนี้ตอบว่าไม่มีผลอะไรกับผมครับรวมก็ได้ไม่รวมก็ได้อ่าขอบคุณมากเลยนะ โอเค จบไปแล้วนะครับ กับเพื่อนๆท่านนี้ตอบมานะเฉยๆนะ แต่คิดว่าหลังรวมเงินเฟ้อกว่าแน่ๆ โอ้สุดยอดเลยฮะ ขอบคุณงับอ่าเขาบอกว่าผมสายทำของตีมอนเล่นๆโอเคนะครับไพ่ฟ้าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะเขาทำผสมยาอ๋อผสมของนะหายาฟ้าหาอะไรมั้งนะครับมา ต่อไปนะครับคราวนี้เราจะไปที่มอลูนซึ่งเป็นที่รองลงมาที่คนเยอะไม่แพ้กันครับอันดับแรกนะครับเราควรจะพุ่งเป้าไปที่คนที่กำลังตีก้อนหินพวกนี้อยู่นะฮะเป้าละเลงเป้าละเลงเป้าละอันนั่นนั่นไงนั่นไง เอาละฮะตอนนี้เราจะทำการซิปถามแล้วนะฮะรบกวนสอบถามนะครับเห็นยังไงกับการรวมเซิร์ฟเขาดอกได้หมดถ้าสดชื่นผมไม่คิดอะไรเลยนะฮะ อ่ะขอบคุณด้วยนะ <laughs> ไม่คิดเลยนะอ๋อแสดงว่าเพื่อนๆที่เล่นประจำนี้อ่ะณตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดเห็นอะไรมากนะครับเขาบอกว่าเล่นเอาสนุกไม่ซีเรียสโอเคนะโอ้ยแสดงว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยเล่นสนุกนี่กำลังเดินเลยนะเห็นยังไงบ้างกับการรวมเซิร์ฟเดินไปดูหน้าตาเขาดูใช่คนนี้ป่ะฮะไม่ใช่นะคนชื่อสวัสดีนี่ตัวใหม่เอื้อ โอเคเราเดินมานะคนไหนนิ่งๆน่าจะไม่อยู่นะครับเราต้องถามเขานี่นี่นี่อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปฮะเราถามอีกคนนึงนะฮะอ่าโอเคเพื่อนๆท่านนี้ไปแล้วนะอ่ะท่านต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่ายังไงก็ได้ครับมาเล่นเอาสนุกโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะอ่าเขาเรียกว่าสดเลยนะฮะอ่าสดเลยนะสดๆไม่ต้องใส่ถุงครับผม เขาบอกถามเพื่ออะไรครับถามผมใช่ใช่อ๋อขอบคุณครับโอ้ยมีแต่คนยังไงก็ได้นะฮะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นแบบพี่เบิร์ดนะครับสบายสบาย ได้ไปแล้วหลายท่านแล้วนะครับทีนี้ เราจะต้องทำการเปลี่ยนอาชีพบ้างเปลี่ยนอาชีพบ้างนะเดินตามอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดอย่าอย่าอย่าต้องทักทักไว้ก่อนทักไว้ก่อน นี่ ไล่ถามหมดแล้วตอนนี้นะครับมอรูนนี่ถือว่าคึกคักนะฮะคนเดินกันตลอดนะครับน่าจะไปตี monster ตายมานะ อ๋อเขาบอกเฉยๆครับโอเคฮะแจ่มกวินฮะตอนนี้เราบอกเลยนะครับว่าคำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไปในทิศทางว่าเฉยๆยังไงก็ได้นะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ fix ใครเลยนะผมเดินไปเจอแล้วก็อันนี้เป็นไปได้ครับว่าคนส่วนใหญ่จะเห็นว่ายังไงก็ได้เพราะว่าเขาเล่นด้วยความสนุกมั้งเราอาจจะยังไม่เจอคนที่เขาไปอยู่ในหลายๆสายนะครับไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็น guild war ไม่ว่าจะเป็นคนฟาร์มในด่านผมว่าเราน่าจะ warp ไปตามเมืองดีกว่านะแต่จริงๆมันพูดยากอ่ะนะครับน่าจะเอาคนที่เดินไปแถวมาแถวนี้แหละนะนี่นี่ก็ได้อะยังไม่เจอคนที่มีความเห็นแตกต่างแต่ว่า ผมว่าน่าจะมีนะเพียงแต่ว่าผมไม่เจอเองนะครับขออภัยด้วยนะ ขอ ขอขออภัยในการเดินแล้วไม่เจอคนอื่นด้วย <laughs> รวมครับอ๋อ อ่าเพื่อนๆอันนี้เขาคิดว่า รวมดีแล้วใช่ไหมครับอ่า รวมดีแล้วเนาะนะอ๋ออยากให้รวมโอ้โอเค ขอบคุณมากงับอ่า มาโอ้ยขอบคุณนะตอนนี้เริ่มเจอคนที่แตกต่างแล้วนะครับสงสัยไปเมืองอื่นน่าจะยากนะฮะต้องเอาไปเอื้อ เออหายไปแล้ว เอาละตอนนี้เราจะต้องทำการเดินเพื่อที่จะหาเพื่อนๆในมุมมองต่างๆ ตอนนี้เราเจอหนึ่งท่านแล้วนะที่มีความเห็นว่าให้รวมเลย เอ๊ะ <laughs> จะว่าจะเจอคนอยู่ในกิลด์ถามเลยถามเลยเขาจะจำเราได้หรือเปล่านะเออไม่ได้เตรียมนะฮะเออมีเฉยเลยนะโอ้ฮัลโหลแต่น่าจะไม่อยู่นะครับน่าจะเปิดบอร์ดอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเดินหาผู้เคราะห์ร้ายของเราอีกครั้งหนึ่ง แต่แบบนี้น่าจะเยอะอยู่แล้วนะครับอ่าพีทท่านนี้อยู่ไหมนะเดี๋ยวต้องทำบางทีเราทำท่าทางไอคอน motion นะครับจะรู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า อ๋อไม่น่าจะอยู่นะเราไปคุยที่เมืองอื่นพันเพราะเพราะว่าหลายๆท่านที่อยู่ฟาร์มอยู่เมืองอื่นแต่เขาน่าจะมีความเห็นที่แตกต่างกันได้นะครับต้องไปพอนเทล่าก่อนเนาะเราเอ้ยเพิ่งแต่งงานด้วยนะฮะอ่าเราจะถามคู่แต่งงานใหม่นะฮะโอ้ยสุดยอดเลยเข้าใหม่ปามันอะไรวะนะอย่าเพิ่งเดินหนีผม อย่า อย่า เอาละฮะเราสอบถามผ่านไม่ต้องแชทเลยนะฮะคิดเห็นยังไงกับการรวมเซิร์ฟเรียกว่าถามออกสื่อนะครับไม่มีแบบชงมาแชทนะฮะเขาจุดๆๆครับผมเอื้อ อ่ะรอสักครู่นะครับผมไม่ซีเรียสครับเพราะไม่ได้บอกโอเคนะฮะคุณงับนะขอบคุณเลยทุกคนเลยนะครับมาเราจะต่อกันที่เพื่อนๆอ่าท่านอื่นบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองพอนเทโล เอาละคนไหนดุกดิกนะครับน่าจะเป็นคนนี้แหละนะฮะตอนนี้เราทำการสะกดด้วยการใช้ไอคอนก่อนนะฮะให้เขาหยุดนิ่งอย่าไหวติงนะอย่าไหวติงอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีผมอย่าเพิ่งหนีผมเอาละเราได้คุยแล้วนะครับ ขอสอบถามหน่อยครับเอาลองเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่าไม่เป็นไรนะเราไปคุยกับท่านอื่นดูนะเราอย่าย่อท้อนะฮะเราเป็นเป็นตัวแทนนะครับในการพูดคุยนะโอเคตอนนี้นะครับเราถึงเมืองกิฟเฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเร็วๆก่อนที่เขาจะไปเวลนะอุ้ยไม่ทันแล้วนะครับเอื้อไปเขาไปฟาร์มแล้ว อ่าไม่ทันไม่เป็นไรเราต้องพยายามหาอ่าเจอแล้วเอาละฮะตอนนี้รวมเซิร์ฟปั๊บปั๊บเออไปอีกแล้ว <laughs> นี่แหละครับการที่เราเนี่ยจะไปคุยกับคนที่เขาฟาร์มเนี่ยยากนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการไปรบกวนเขานะขออภัยด้วยเนาะแต่ไม่เป็นไรพิมพ์ทิ้งไว้นะครับเผื่อเขาตอบเขาบอกกำอยู่นะ <laughs> เออขอบคุณครับ <laughs> ขอไฟขอไฟเอออ่ะเข้าใจอยู่เราก็ฟาร์มเหมือนกันเราเข้าใจนะอันนี้ยังไม่ฟาร์มมาเราตามคนที่ยังไม่ฟาร์มนะครับอ่ะเพื่อนๆท่านนี้ตอบว่ายังไงก็ได้ครับขอให้ลด delay เอ็ม เอ ก็พอครับเออ เอาแต่ว่าเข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 าชอบเล่นตัวนี้นะครับน่าจะครบแล้วมีเพื่อนๆท่านใดจะตอบอีกไหมฮะยกมือได้เลยนะ โอเคน่าจะครบถ้วนกระบวนความก็ถือว่าวันนี้เราพอหอมปากหอมคอนะวันนี้อยู่ในรายชื่อนะครับขออภัยด้วยนะถ้าเกิดพิมพ์ไปรบกวนท่านเนาะแต่นี่คือข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่นะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักตอนเที่ยงนะครับเอ่อได้ในสิ่งที่หวังนะแล้วก็ผมคิดว่าความเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดนะครับบังเอิญว่าผมอาจจะไม่ได้เจอบางท่านที่เขามีความเห็นแตกต่างกันอีกเยอะนะครับซึ่งก็ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ